สวัสดีครับผมเรืออากาศเอกลือชัยเอี่ยมสุข กับผมเรืออากาศเอกลือชัยเอี่ยมสุขข้าราชการบำนาญสังกัดกองบิน7กองทัพอากาศที่มาทาน UMI HRT มาจาก ผมเป็นเบาหวานอยู่ประมาณ10 ปี แต่ไม่สูงมากก็ทานยาเบาหวานอยู่ตลอดเวลาต่อมาเป็นความดันด้วยก็ทานยาควบคู่ไป รักษากับคุณหมอที่กองบิน7ผม ขอลาออกจากข้าราชการเมื่อปีพ.ศ. 2556 แต่ก็ยังเข้ารักษาตัวเป็นประจำ จนกระทั่งประมาณเดือนพฤศจิกา 62 ไปตรวจเบาหวานและความดันคุณหมอบอกว่า เป็นไตขั้น 3 บวกกับความดัน ส่งไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลสุราษฎร์ธานี ตอนนั้น คิดอะไรไม่ออกกลัวต้องฟอกไตอย่างเดียวตอนนั้นร่างกายทรุดโทรมลงอย่างมากคุณหมอโรงพยาบาลสุราษฎร์ได้ทำการตรวจโรคอย่างละเอียดตกลง โรคเพิ่มขึ้นมาอีก3โรคเป็น5โรคคือ 1. เบาหวาน 2. ความดัน 3. ลำไส้ถ่ายไม่ออกโรงพยาบาลสุราษฎร์ได้ส่งไปหาสาเหตุที่โรงพยาบาลมะเร็งสุราษฎร์ธานีถึงได้ทำการรักษาสำหรับผมคุณหมอให้ทำใจไว้อาจจะเป็นมะเร็งครับเพราะเป็นทั้งโรคไตเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยตอนนั้นร่างกายทรุดลงมากไม่มีแรงทานอาหารไม่ได้กลุ้มใจมากๆครับ มี โรคไตดังที่พูดไว้แล้วครับ 5. เป็นซีสที่แผ่นหลังขณะป่วยอยู่ก็ขึ้นมา2ก้อนเมื่อทาน UMI HRT ไป1 เดือน ก้อนเนื้อยุบหลังเรียบไม่มีก้อนสรุปผมเริ่มทาน UMI และ HRT เมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน 62 เดือน 8 2563 รวมเวลา ประมาณ 9 เดือน นี่ก็คือหลักฐาน ตรวจและรักษาของโรคที่ผมเป็นอยู่ ก่อนจะทานยูมิและ HRT ผมได้ทานยาน้ำแผนโบราณชนิดหนึ่ง ผลที่ได้รับคือค่าไตสูงขึ้น ค่า EGFR ต่ำลง สภาพร่างกายแย่ลงทุกวัน น้ำหนักลดลงเรื่อยๆ ทานอาหารได้น้อยปัสสาวะอยู่ตลอดเวลาโดยเฉพาะกลางคืน ต่อมาได้ศึกษาเรื่องไตเบาหวานจากหลายๆรายจนกระทั่งมารู้จักกับ UMI และ HRT และคุณวีรชัยเป็นผู้แนะนำการรักษาจากไลน์ผมเริ่มทานยูมิและ HRT ประมาณวันที่ 19 พฤศจิกายน 62 ทานเวลา 10.00 น. ยูมิ 1 ซอง และ 18.00 น. ทานยูมิ 2 ซอง สำหรับ HRT จะทานเวลาบ่ายโมงของแต่ละวันและออกกำลังกายโดยการเดินวันละ 30 นาทีทุกวัน ใหม่ๆเริ่มทานค่าไต PR และค่า HRT ดีขึ้นช้าหน่อยออนไตขึ้นมาจาก 3 มา 2 เลยตัดสินใจทานยูมิเพิ่มขึ้นจาก 3 เป็น 4 ซอง ผลที่ได้รับดีมากๆครับ หลังจากที่ใช้ผลค่อนข้างดีมาก ผมขอขอบคุณยูมิ NSRT และผู้ที่เกี่ยวข้องทุกคนขอขอบคุณในที่นี้ด้วยครับ
สุขภาพดีไปกับคุณริน เพียงกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอดีๆ แบบฟรีๆได้เลยค่ะ